สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องสอหนุ่มทะเบียน JO1 Official ช่วง เที่ยงเที่ยงกว่าๆจะบ่ายครับ เกิดยังขึ้นห้องทะเบียน เหม็นเต็มที่เลย เห็นไหมมันคือกลิ่นอะไร มันไม่ใช่กลิ่นหนูแล้วไผเหยียบขี่มาเนาะเนี่ยเดี๋ยวยางหาตามกลิ่นกัน เนี่ย <laughs> โอ้ ยังอยู่ในแอร์ป่ะเนี่ย นะ เดี๋ยวตามหากลิ่นครับ มันคือกลิ่นอะไร เอา อนละวนแล้วครับ เห็นยัง กลิ่นมาจากไหน ถ่ายคลิปถ่ายคลิปถ่ายคลิป หาต้นเหตุ ถ้าเจอแล้วบอกด้วย ติดต่อยังครับ แจ้งเกิด ที่ย้ายเข้าความจุดตำบลไหน เข้าบ้านไหน ฮะ ลองคำอ๋อไอแจ้งเกิดนะช่องที่สามครับช่องที่สาม นี่แหละครับแจ้งเกิดเตย หืมหาต้นเหตุขั้นในพ่ออยู่ เอาหาต่อกันครับ ไปแล้วบ่แม่ อ๋อ ครับครับ เอาวันนี้วันที่หกกรกฎาคมครับพี่น้องครับ เป็นยังไงแน่เมื่อคืนมีผู้ใดได้ไปเบิ่ง อ่าคายอ้ออยู่โรงรอบ สื่อมวลชนมาครับเอาแม่นมาบอกกันแน่เด้อ พรุ่งนี้นะครับมื้ออื่นอย่าลืมนะครับทุกโรงภาพยนตร์นะครับ พร้อมกันทั่วประเทศ นะเลิกงานนี่จักหน่อยผมจะไปโรงหนังอยู่ไปเบิ่งไปถามเพิ่นให้จองก่อนบ่บุครับ เอาพี่น้องไผฮู้วิธีการแจ้งมาได้นะครับ สิไปเก็บบรรยากาศ อยู่โรงหนังให้ พี่น้องได้เบิ่ง ไปเบิ่งว่าเพิ่นขึ้น โปสเตอร์บ่ นะครับโดยบ่เคยเข้าเนาะครับเนาะก็สิลองไปเข้าเบิ่ง คายอ้อนะครับทุกโรงภาพยนตร์ เห็นบ่ล่ะบีเห็นบ่ล่ะ หา หากิน มันคือสิได้แต่กินแต่หมู่เจ้าเดี๋ยวนี้ ได้กินบ่ครับ กินหนูตายได้กินบ่บ่ได้เด้นะนี่มีสองสามคนอยู่หั่นมันสิอยู่หั่นล่ะหั่นน่ะ มีแต่บ่ หาต่อไป เห็นอัน เบิ่งคลิปเมื่อคืนเห็นหลายๆคนนะครับว่าโอ้เป็นภาพ เป็นภาพยนตร์เป็น หนังที่ดีอีกเรื่องหนึ่ง นะครับ เป็นหนังที่ดีอีก เรื่องหนึ่งเลยทีเดียว เอาพี่ดาพี่ดามาตรงนี้ก็เหม็นแม่นบ่ ไอ้มันเหม็นแต่จุดนั่นล่ะไอหารถ เธอไปเหยียบอะไรมาไหมดูรองเท้าตัวเอง
ไม่มีสิพี่สายัน
มันมีแต่กลิ่นอยู่ตรงนี้น่ะ
เออไม่มี
หนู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 
ไม่ใช่หนูหนูอะไรจะเหม็นเหมือน
สวมวะห้องประตูปิดไป
รวบหรือเปล่า
ปิดประตูดียัง
ไม่รู้กินไม่ถึงมากจริงๆเนาะ อืม
หายแล้วบ่
มีเนี่ยตรงนี้
ตรงนี้ก็ดูเปิดตู้เปิดตู้ เปิดตู้เลยเปิดตู้เลยหนูหนู เลื่อนตู้ดู
นี่ตรงนี้พี่บีตรงนี้
เอาว่าเป็นอัน
มายืนดูตรงนี้เออบ้า
เลื่อนตู้ออกดูเลื่อนตู้ออกดูมันอยู่หลังตู้อะ โอ้ยเลื่อนตู้นี่ได้เลย
เนาะพี่สายันว่าได้กลิ่นไหม
นี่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  เลื่อนตู้ใบนี้ออก
เนาะ ไหน มันตรงนี้อ่ะ ฮะเอากูต้องเอามันออกมา
ได้คอนเทนต์แล้วกินอะไร ยกอันนี้ลงไปไอ้ยกอันนี้ลงหุ่น
เนาะใช่ไหม
ไอ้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 ยกอันนี้ลงไป
เอาไปตรงนู้นอีกแล้ว
มือ นี่แหละ หนูหนูหนู เอาหาต่อ
กลิ่นอะไรอ่ะ ดมสิ ไม่ใช่ว่ะ
โอ้ยจนขมคอ
มีคนมาขี้ใส่แถวนี้
โอ้ยบ่เป็นอันเฮ็ดเวียก
มันเหม็นอ่ะมันเหม็นตรงเนี้ย จะดูตรงไหนดีวะ
มันอยู่นี่ล่ะ มันเน่าแล้วล่ะ ลิ้นชักนี่ดูไอ้
อันนี้หรือเปล่าคะ ทำไมมันเหม็นอ่ะ
นี่หม้อนี่บ่
ทำไมมันเหม็นวะแต่ในหม้อไม่มีอะไรแต่มันทำไมได้กลิ่น
บ่นะหม้อน้ำซื่อๆบ่แม่น
ไม่ได้กลิ่นหรอพี่ชาย
ฮึฮึฮึ เอาหาคำตอบให้ได้
ก็เหม็นอยู่นะ เหม็นหม้อนี้แหละ
จะว่าเอาไปเทหั่น นี่บ่เปิดดมเปิดดมไหมดู ใช่ไหม
ไม่อะพี่ชายเนาะ
ฮะ
ไม่เนาะ
ไม่ไม่ใช่มันอยู่กลิ่นมันอยู่ตรงนั้นไม่ใช่เกี่ยวกับหม้อนี้
อะไรวะ อันนี้ก็เพิ่งเอามานี่ อันนี้เพิ่งเอามาเมื่อวานเอง
เอาสรุปหาบ่เห็นครับพี่น้อง ถ้าเบิ่งเดี๋ยวถ้าเห็น สิเอามาให้เบิ่งใหม่รื้อต่อก่อนครับ เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้นะ เจอกันคลิปหน้านะครับ กลิ่นปิด กลิ่นปริศนา เอามืออื่นอย่าลืมนะครับเจอกันที่ ทุกโรงภาพยนตร์ครับคายอ้อครับ พร้อมกันรับชมครับพร้อมกันทั่วประเทศครับสวัสดีครับ